ไอเท็มเด็ดที่ทาสต้องมี Trackky ป้ายชื่อ Pet Finder กันหมาหายใช้ตามแมว ใช้ระบบบลูทูธทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันใส่ชื่อน้องและเบอร์โทรได้อีกด้วย
บนป้าย
สัญญาณบลูทูธระยะกี่เมตรฮะ
มีระยะเชื่อมต่อประมาณ 30 เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางค่ะดีคือมันเชื่อมต่ออัตโนมัติ
มีข้อ
โดยไม่จำเป็นต้องไปกดที่ป้ายก่อนแบบยี่ห้ออื่น ทำให้ลูกค้าสามารถเดินและสแกนหาแมวได้ทุกที่เลยค่ะ
ใช้งานยังไงฮะ
อย่างแรกคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากนั้นเชื่อมต่อเพิ่มตัวแท็กลงในตัวแอปค่ะ จากนั้นห้อยคอสัตว์เลี้ยงค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานในชีวิตประจำวันกันค่ะ ฟังก์ชันหาสัตว์เลี้ยง สมมุติว่าเรากลับบ้านมา แล้วเราหาแมวไม่เจอ ให้เราเปิดบลูทูธและ GPS จากนั้นเปิดแอป สังเกตตรงหน้าน้องแมวจะเขียนว่าไม่เชื่อมต่อ disconnect นะคะ และเป็นสีแดง ให้เรากดตัวสีแดง จากนั้นเครื่องก็ทำการสแกนหาน้องแมว ให้เราเดินหาน้องแมวไปเรื่อยๆ เดินไปกดไปค่ะ เมื่อป้ายแท็กอยู่ในระยะเชื่อมต่อคือประมาณ 30 เมตร ตัวป้ายจะเชื่อมต่อกับแอปโดยอัตโนมัติ หากเรายังมองไม่เห็นน้องอีกก็ให้กดตัวกระดิ่ง ก็จะมีเสียงกระดิ่งร้องเราก็เดินตามเสียงกระดิ่งเลย เราไม่จำเป็นต้องเปิดบลูทูธไว้ตลอดเวลาค่ะ เปิดเฉพาะเวลาใช้งานเท่านั้นค่ะ เป็นการประหยัดแบตเตอรี่ด้วย Trackky ใช้ได้ทั้ง
Track
Android และ iOS ไม่ต้องใส่ซิมการ์ด ไม่ต้องเติมเงินรายเดือน ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่กระดุม CR2032 มีขายที่เซเว่นค่ะ สามารถเปลี่ยนแบตได้เองด้วย สนใจสั่งซื้อ inbox มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ